อืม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  อ่าต่อไป สวัสดีครับก็วันที่ สิบห้า เมษายนวันนี้ก็จะไปเล่นสงกรานต์หน้าอาชีวะสระบุรีนะครับ แต่ไปเย็นๆมันร้อน ก็ ซ้อมกีตาร์ดีกว่า เพิ่งเล่นนะครับเพิ่งหัดเล่นอ่ะ ชูวับชูวับ ชูวับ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 โว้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 ชูวับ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 โว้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  เคยเพ้อลำพันฉันนั่นไงอยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักใครรักทำไม ฉันนั่นไง อยู่ใกล้เธอนั่นไงที่รักเธอนั้นคือเทพีสถิตอยู่ที่กำดวงฤทัยเราต้องมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรัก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  ชูวับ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 โว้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  ชูวับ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 โว้โว้โว้ โว้